สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G Think TV นะครับผมวันนี้พี่หมี อยู่ในเกม Skibidi Toilet Tower Defense นะครับจะเข้าไปเล่นในโหมด Easy แบบคนเดียว อยากจะบอกเลยว่าคนเดียวก็เฟี้ยวได้ นี่พี่หมีเข้าห้องนี้ เฮ้ย มาดูซิว่าโหมด Easy มันจะโหดขนาดไหนนะฮะไอ้ประเทศอะไรเนี่ยไม่เอา ไม่จำเป็นนะฮะพี่หมีไม่จำเป็นเลยนับถอยหลัง2 1ลุยขยัน trade กับพี่หมีจริงเลยมีแต่ตัวกากๆจะมา trade อะไรเรา <laughs> โอเคเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราวางตำแหน่งตรงนี้ก่อนเลย1ตัวแล้วก็เอาตรงมุมหน่อยนะฮะ วางตรงมุมตรงขอบหน่อยพยายามวางตรงมุมไว้นะฮะมันจะได้ยิงได้2ทางนะเอาตรงนี้ด้วย1ตัว โอ้โหตัวแรกเป็น small toilet นะฮะเลือดมีแค่50เองนี่ตบเลยตบ ตบเป็นไงไม่พ้นโอ้ยพยายามเก็บตังค์ไว้นะฮะยิงเก็บตังค์นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเกรดเจ้า3ตัวแรกนี้นะฮะ ให้มันโหดๆตอนนี้มี160แล้วอัปเกรดเลยปั๊บ เวล2 damage 50นะฮะบวกอีก50 cooldown ลบ 0.2 นะก็เหลือ 0.5 โอ้ยิงเร็วใช้ได้เลย <laughs> อันนี้ wave 2ยังง่ายอยู่นะตอนนี้พี่หมีวางได้3ตัวนะฮะเอาแค่3ตัวก่อน เดี๋ยวเราพอมีตังค์แล้วเดี๋ยวเราอัปเกรด อีก2ตัวนี้ตามนะฮะตอนนี้ยังเป็นเลเวล1อยู่ยังเป็นเจ้า Skibidi Toilet ตัวจิ๋วอยู่นะฮะยังง่ายอยู่ ตัวแรกนี้ก็เอาไปกินแล้วนะฮะตบ 2-3 ทีก็ตายแล้ว อันนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว <laughs> ไอหัวเหลือง ไอหัวเหลืองมาแล้วนะโอ้ easy มัน easy นะฮะโหมด easy อยู่แต่ว่าเดี๋ยวพอเริ่มที่ประมาณ wave ที่6ที่7นี่จะเริ่มโหดแล้วนะฮะมีตังอยู่480พี่หมีมี2ตัวนะฮะมี camera Man 2ตัว แต่ว่าพี่หมีจะใช้เป็นตัว Speaker Man ตัวเดียวก่อนนะฮะ เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะสำหรับผู้เริ่มต้นนะมันอยู่ที่เทคนิคการวางนะฮะพยายามอย่าไปวางกระจุกกันอยู่หน้าทางออกของเจ้าตัว monster นะฮะเพราะว่า อาจจะยิงได้เร็วนะแต่ว่าถ้าเกิดมันออกมาเยอะๆเนี่ยพร้อมกันเนี่ยเรายิงมันไม่ทันนะเราต้องพยายาม วางตามมุมแบบนี้นะอันนี้เป็นเหมือนเป็นตัวเปิดงานนะฮะเอาไว้ข้างหน้าก่อนเลย นะสร้างขวัญและกำลังใจให้พวกพ้องนะฮะ <laughs> เอ้ยโอ้โหเลือด145ก็ตบล่วงง่ายๆนะเว็บ6พันชลุยเย่ โอ้ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นอันนี้ Police Toilet นะเป็นไอหัวส้วมตำรวจ <laughs> เอ้า ง่ายจังเลย ก่อนหน้านี้นี่พี่หมีเข้ามาเล่นกับคนอื่นนะฮะเขาวางตัว Speaker Man ไว้กระจุกตรงนี้นะครับ เป็น 10 ตัวเลยนะฮะ ตอนแรกพี่หมีก็โอ้โห คงกะว่าแบบ easy นะ แต่ที่ไหนได้ ไม่ผ่านนะฮะ <laughs> ยิงไม่ทัน มันออกมาเยอะเกิน โอ้โห อะไรเนี่ย แค่ 4 ตัว แค่ 4 ตัวก็จัดการได้ทั้งฝูงนะฮะ ชิวๆมากเลย จะผ่าน wave 8 แล้ว ว้าว เรียบร้อยนะ wave 8 ง่ายๆ ตอนนี้ขึ้น wave 9 แล้ว ไอตัววิ่งเร็วมาแล้ว ไอตัววิ่งเร็ว <laughs> อันนี้เป็นตัว Assassin นะฮะ Assassin Toilet วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่พ้นนะฮะ ไม่พ้น Speaker Man Level 3 ของพี่หมีนะ แค่ 4 ตัวก็ตบติเกลี้ยงเลยนี่มาเลยนี่มาเลยมาดิไม่พ้นหรอกบอกเลย โอ้โห พี่หมีมีตัง 2,280 แล้วนะฮะ เยอะจัดประหลัดบอกนะ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห เล่นอย่างผู้ฉลาดนะฮะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เออตรงนี้อัปเกรด โอ้โห นี่ยิง 3 ทางนะฮะ นี่ 1 2 3 ตรงนี้นะฮะ ขวาบนซ้ายนะ ชิวๆไปเลย ไม่รอด บอกเลยว่าไม่รอดนะฮะ งานนี้ wave 11 ผ่านแบบง่ายจัด นะฮะ Toilet City ของเราจะปลอดภัย จากเหล่า monster ไอหัวส้วมพวกนี้แน่นอนนะฮะ ตัวนี้อะไรเนี่ย DJ Toilet นะ เลือด 1,325 โดนตบคนละทีก็ร่วงแล้วนะ ง่ายจัด เสียงตบดังตุบตับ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 นะเป็นเสียงที่ไพเราะสนอหูจริงๆเลย อันนี้มีตู้กดน้ำด้วยนะ กดได้ปะวะ กดไม่ได้นะ <laughs> วิ่งเล่นเลยแล้วกัน ชิลจัด อ้าว มีตรงไหนพี่หมีวิ่งเล่นอีกเนี่ย นี่ไปไหนได้เนี่ย อ๋อ ไปไม่ได้นะ มันตัน 14 แล้ว โอ้ย ชิว อันนี้ spider อีกแล้วนะฮะ เลือด 1,180 เจอ Speaker Man พี่หมีตบร่วงทีละตัวทีละตัวนะ ไม่ผ่านไอ้2ตัวนี้ด้วยซ้ำนะฮะ อยู่แค่นี้เอง มาได้แค่นี้แหละพวกเองเอ๋ย เจอตัวแรกตบเข้าไปก็ เกือบครึ่งหลอดแล้วนะ นี่ดูดูอึบอึบอึบครึ่งหลอด โอ้โห มันอัปเกรดไอ้ปะวะ ได้แค่3เวลนะ max สุดละ แต่พี่หมีขอพยายามเก็บตังค์ไปเปิดตัวโหดๆก่อนนะฮะ เพื่อที่จะไปเล่นโหมดที่ยากกว่านี้นะ เจ้า Policeman ก็ไม่รอด wave 16 แล้ว อีก4 wave บอสจะออกมาแล้วนะฮะ ต้องวางตำแหน่งเพิ่มอีกหน่อยนึง ตรงนี้ up แล้วก็ตรงนี้ด้วย up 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 ฮะ เตรียมต้อนรับเจ้าบอสไอหัวส้วมนะฮะ wave 17 แล้ว โอ้ Assassin วิ่งเร็วอ้าย เสียงตบตุบตับตุบตับตุบตับนะ ไอ้ดีเจ Toilet นะฮะเลือดเยอะนะ 1,700 เฮ้ยเดี๋ยวบอสออกมาพี่หมีว่าพี่หมีไม่ทันแน่เลยนะฮะ เพราะว่าบอสมันโหดนะเดี๋ยวพี่หมีวางเพิ่ม ตรงนี้ ขอวางเพิ่มหน่อย แล้วก็ตรงนี้อีกสักหนึ่งโต ปั๊บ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 โอ้โห โหด จัดประหลัดบอกนะโอ้โหลาก Toilet นะฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วตัวโหดเริ่มมาแล้ว wave 18โอ้ยวิ่งเร็วโอ้โห ไอ้ดีเจ Toilet เริ่มมาเยอะนะฮะ <laughs> เริ่มยิงไม่ตายแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน มันจะไหวไหมเนี่ยพี่มีของวางอีกตัวหนึ่งนะเอ้าวางไม่ได้แล้ว งามไส้ได้ไหมล่ะตอนนี้มีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15วาง15ตัวแล้วนะฮะแม็กที่15ตัวตอนนี้ wave ที่19มีตังอยู่ 4,200 เดี๋ยวเจ้าบอสจะออกมานะ พี่หมีขอวางตัวไหนอีกดีเนี่ย วางไม่ได้ งานสุรินทร์นะฮะ งานสุรินทร์งานช้างนะ สุรินทร์มีช้างเยอะนะฮะ ก็เลยกลายเป็นงานช้างนะงานสุรินทร์มีตัง 5,000 เตรียมพร้อมสำหรับเจ้าบอส หัวส้วมนะ เอ้าเอ้าเพราะว่ามันยิงไม่ทัน up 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 ไอตัวนี้กำลังจะยิงไม่ทันละ เปลี่ยน up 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 ขาย ตั้งรัวๆ เฮ้ยไม่ทันว่ะเฮ้ย ขายรัวๆนะพี่น้องครับขาย ขาย ขายขายให้หมด ขาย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 ไอ้มันไปดูแล้ว ว้ายจะทันไหมวะ ขาย ขายขายขายก่อนขายก่อนขายก่อนเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องขายนะ เพราะว่าเรายิงได้สองทาง ตรงนี้ตัวหนึ่ง up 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 ตัวนี้ต้องขายแล้ว เพราะว่าไม่ทันแล้วนะฮะ ขายไปขายไปขายไป ขายขายตั้งตัวนี้ ตรงนี้ตัวหนึ่งเฮ้ย อย่าเดินเร็วดิวะ Sell sell super sell นะฮะลดกระหน่ำ <laughs> ขายอย่างเดียว เฮ้ยอีก 7,000 ทันไหมเนี่ย เอ้า เฮ้ย 4,000 3,000 แล้ว 1,500 โอ้เย้ เฮ้ย โอ้เกือบไม่ผ่าน ความไวเป็นเรื่องของปีศาจนะ โอ้โหได้ตังมาประมาณเมื่อกี้พี่หมีอยู่ประมาณ15 เหรียญนะตอนนี้พี่หมีมี65 เหรียญแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะฮะเดี๋ยวต่อไปพี่หมีจะไปเล่น hard mode นะฮะ hard mode นี่คนเดียวจะรอดปะวะ <laughs> ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูต่อคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ hard mode นะฮะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับการเริ่มต้นนะฮะก็ลองเอาเทคนิคพี่หมีไปใช้ดูนะฮะคนเดียวผ่านชิวๆนะครับเพราะบางทีเราอาจจะหาเพื่อนเล่นไม่ได้นะฮะโอเคถ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่หมีขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมไปก่อนบ๊ายบาย